ฤดูฝนเริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง ฤดูที่นักท่องเที่ยวเริ่มทยอยออกเดินทาง แต่ฝนก็มักจะเป็นอุปสรรคสำคัญในการเดินทางในฤดูนี้เช่นกัน การเดินทางในครั้งนี้ เราต้องเริ่มออกเดินทางจากอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น โดยใช้เส้นทางหมายเลข 201 วิ่งผ่านภูผาม่านเข้าสู่จังหวัดเลย ฟ้าครึ้มตลอดวันในการเดินทาง และอุปสรรคในเส้นทางที่กำลังก่อสร้างตลอดเส้น แต่ก็ไม่เป็นปัญหาใหญ่ในการเดินทางในครั้งนี้ เพราะจุดหมายปลายทางข้างหน้าของเรา คือจุดหมายสำคัญในการเดินทาง เข้าสู่จังหวัดเลย เป็นครั้งแรกที่เราเริ่มออกเดินทางในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และเปิดรับสิ่งใหม่ๆ และผู้คนใหม่ๆข้างหน้า ฝนก็ได้เริ่มตกลงมา เหมือนเป็นสัญญาณบ่งบอกว่า ยินดีต้อนรับสู่เมืองเลย ชุดกันฝน ไอเทมสำคัญที่ขาดไม่ได้กับฤดูนี้ แต่ก็ต้องแลกกับการแบกใส่ปี๊บกินพื้นที่ กับเพิ่มน้ำหนักมาอีกเกือบ1 กิโล แต่ถ้ามีไว้ก็อุ่นใจขึ้นมาได้เยอะ เชียงคาน เมืองเล็กๆที่ตั้งอยู่ในจังหวัดเลย มีความโดดเด่นด้วยบรรยากาศเงียบสงบ และวิถีชีวิตที่เรียบง่าย ท่ามกลางธรรมชาติที่งดงาม และวัฒนธรรมที่ยังคงรักษาไว้เป็นอย่างดี
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ที่จองห้องพักไว้อะค่ะ
ฝนตกเหรอคะลูกค้า
ใช่ค่ะ
<laughs>
ระหว่างทางฝนตก
ค่ะ ของพี่เขาว่าจะเข้ามาตั้งแต่สายๆเพิ่งเที่ยงกว่า <laughs> ไว้สักพักเข้ามา
Living in Box เป็นที่พักของเราในคืนนี้ ที่พักที่เงียบสงบกับวิวแม่น้ำโขง แม้น้ำจะน้อยตามฤดูกาล แต่บรรยากาศที่นี่ก็ไม่แพ้ที่ไหนเลย เก็บของเรียบร้อย ก็ต้องหาอะไรลงท้อง และสายฝนก็เทลงมาอย่างไม่เกรงใจ เราจึงเลือกร้านอาหารคุณป้าข้างๆที่พัก แต่รสชาติอร่อยอย่าบอกใครเชียว ฝนยังคงตกลงมาไม่หยุด เราจึงทำได้แค่เพียงลุยกลับไปที่บ้านพัก และรอเวลาจนกว่าฝนจะเริ่มซาลง
โทษนะครับถนนคนเดินอยู่ตรงไหนอะ
นี่ค่ะเลี้ยวขวาไปเลยค่ะ
โอเคขอบคุณจ้า
ถนนคนเดินเชียงคาน ตั้งอยู่บนถนนชายโขง เป็นหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมอย่างมากในเมืองเชียงคาน ถนนคนเดินเชียงคาน เป็นสถานที่ที่น่าสนใจและเต็มไปด้วยเสน่ห์ สัมผัสกับวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของชาวเชียงคาน บรรยากาศที่นี่เป็นกันเองและอบอุ่น ด้วยการต้อนรับที่เป็นมิตรจากชาวท้องถิ่น ฝนตกลงมาอย่างกระทันหัน เราจึงได้แวะหลบที่อุโบสถวัดท่าคก ซึ่งสามารถเป็นที่พึ่งพาได้ ไม่ว่าจะเป็นทางธรรมและทางโลก จนฝนหยุดตกถึงได้กลับเข้าที่พักและพักผ่อนในคืนนี้ ภูทอก คือแพลนแรกในเช้าวันนี้ แต่อุปสรรคของฝนก็เทลงมาอีกครั้ง เราจึงตัดสินใจวนกลับ เข้าไปรอที่บ้านพักก่อน การเดินทางในฤดูนี้ ก็ต้องยอมรับสภาพกับการเปียกปอน ก้มหน้ายอมรับมัน และเริ่มต้นออกเดินทางสู่จุดหมายของเราอีกครั้ง ขึ้นภูทอกในเวลา 7 โมงเช้า กับฝนที่ตกประปรายตลอดเส้นทาง กับระยะทางประมาณ 10 กิโลเมตร และต้องต่อรถรับจ้างของชาวท้องถิ่น เพื่อขึ้นไปจุดชมวิวภูทอกด้านบน ภูทอก เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวในเชียงคาน โดยเฉพาะในช่วงเช้าเมื่อทะเลหมอกหนา แม้ฤดูฝนในวันนี้ จะมีหมอกแค่เพียงเล็กน้อย แต่ธรรมชาติที่นี่ก็ยังคงสวยงามเสมอ การเที่ยวในหน้าฝนแค่2 วัน 1 คืน คงไม่พอกับการไปสถานที่ต่างๆในเชียงคาน เราจึงตัดสินใจเลือกพักต่ออีก1 คืน เพื่อเก็บแลนด์มาร์คในแถบนี้ให้ครบในครั้งนี้ วัดพระพุทธบาทภูควายเงิน เป็นสถานที่ถัดไปในเช้านี้ ขับเลยออกไปจากที่พักประมาณ 4 กิโลเมตร พร้อมกับทางลาดชันขึ้นเขาและถนนที่แคบเล็กน้อย วัดพระพุทธบาทภูควายเงิน มีการค้นพบรอยพระพุทธบาท ที่ถือว่าเป็นเครื่องหมายแห่งความศรัทธา และชื่อวัดภูควายเงิน มาจากตำนานท้องถิ่น ที่กล่าวถึงควายที่มาอยู่ในพื้นที่ และเป็นเครื่องหมายของความอุดมสมบูรณ์ สวนกระต่าย อีกจุดสำคัญของวัดแห่งนี้ เป็นที่อยู่ของกระต่ายนานาชนิด และสามารถป้อนอาหารน้องได้อย่างใกล้ชิด ไหว้พระพักผ่อนให้อาหารน้องกระต่าย จุดต่อไปของเราคือสกายวอล์กเชียงคาน แลนด์มาร์คจุดใหม่ที่สามารถมองวิวแม่น้ำได้จากมุมสูง จุดชมวิวแม่น้ำสองสีที่ไหลมาบรรจบกัน สวัสดีค่ะสองคนค่ะ
กี่คนคะ 120 บาทค่ะ
ถ้าฝนตกนี่เดินได้ไหมคะ
เดินได้ครับตอนนี้ทำความสะอาดแล้วครับ
โอเค
รับรองเท้าด้านโน้นก่อนนะครับ
กี่ท่านคะ
สองค่ะ
สวมทับรองเท้าก่อนเดินสกายวอล์กด้านบนค่ะ
นั่งรถสองแถวคนละ60 บาท พร้อมกับรองเท้าคนละหนึ่งคู่ เดินทางเป็นระยะทาง 800 เมตร และข้อดีของที่นี่ ก็ยังสามารถช่วยชาวบ้านมีรายได้ได้อีกหลายคน วิวของแม่น้ำโขง เส้นแบ่งเขตแดนไทยลาว สูงจากระดับแม่น้ำโขงเท่าตึก 30 ชั้น รวมไปถึงบรรยากาศของเขาที่ล้อมรอบในช่วงหน้าฝน และมีทางเดินที่ทำด้วยกระจกใสยาวถึง100 เมตร ด้านบนยังเป็นที่ประดิษฐานพระใหญ่ภูคกงิ้ว องค์พระยืนขนาดใหญ่ที่ตั้งเด่นอยู่บนยอดเขา และยังสามารถนำต้นหมากเบงมาไหว้ขอพรจากองค์พระได้ ชานเคียงที่เชียงคาน ที่พักของเราในวันนี้ บ้านพักแบบโฮมสเตย์สไตล์บ้านไม้ กับเจ้าของอย่างพี่เต้ย ที่พูดคุยกันครั้งแรก แต่กลับเป็นการพูดคุยที่เหมือนน้องมาเยี่ยมพี่ชายที่บ้าน
เสื้อแห้งมั่งยังเนี่ย
หนูจะไปหาร้านซักอยู่เดี๋ยวพี่
ฮะเสื้อแห้งมั่งยังเนี่ย
วันนี้ร้อนกว่าเมื่อวาน
แต่มันว่างช่วงนี้ใช่ไหมก็เลยต้องมาช่วงนี้ใช่ไหม เปียกก็เปียกวะ
เลยพี่ก็เลยจัดเลยทีเดียว
อะไรนะ
มาแอร์ทีเดียว อันแพก่อนก็เลยใกล้ๆก็เลยมา
เออเออ เปียกก็ช่างมัน มาแล้ว ก็คือตอนแรกจะกลับเหรอ
ใช่พี่แต่ทีนี้มันเก็บไม่ครบไหนๆก็มาแล้วไงพี่
มันไม่ใช่ใกล้ๆเนาะ เฮ้ย
ดีผมไปวิ่งเส้นนั้นเดี๋ยว
ไปวิ่งเส้นนั้นเวลาพี่ขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวพี่ก็ไปเส้นนั้น
ผมไปปักหมุดภูหลวงก่อนถูกไหม
ปักหมุดอำเภอภูหลวงอำเภอนะ
อำเภอภูหลวง
มันมีอุทยานภูหลวงกับอำเภอนะ
อ่ะ
อ่า
ไม่ไม่มันเข้ามาหรอกออกก่อน สภาพฝนตก เสื้อกันฝนก็อยู่ข้าง
เออ
ตากล้องก็อยู่ข้างหลัง
เออ
อ๋อลุยแม่งเลยทีเดียวเลย
เออ มันนี่ไปไหนมาเนี่ย
ไกลวอล์ก
กายวอล์ก
พอมันเหลือที่เดียวแล้วพี่
อืม มันจะไม่ได้มีความว่าแม่งเปลี่ยวแบบจ๋าอะไรอย่างนี้ไงเส้นเนี้ยพี่ชอบขับเส้นนี้พี่ชอบไปหนองคายพี่ชอบไปเที่ยวเวียงจันทน์พี่ก็จะไปเส้นเนี้ยเออมันเพลินดีว่ะ
บ้านสไตล์เรียบง่าย กับเจ้าของบ้านที่เป็นกันเอง ทำให้รู้สึกว่าที่นี่ มันช่างเหมาะกับเราสองคนจริงๆ วิวแม่น้ำโขงยามเย็นกับแสงสีทอง ถ้าเราไม่ตัดสินใจที่จะพักต่อที่นี่ คงจะไม่ได้เห็นวิวที่สวยงามมากขนาดนี้ ถนนคนเดินเชียงคานในวันเสาร์ ก็จะเห็นคนพลุกพล่านมากกว่าปกติในทุกๆวัน และมักจะเป็นเสน่ห์เล็กๆของที่นี่ ไม่ว่าจะเป็นวิวธรรมชาติ อาหาร และของฝาก มักจะเป็นเอกลักษณ์เสมอ
ทำเรารักเธอนั้นต้องไป ก็คงที่ว่าฉันนั้นไม่ใช่
ตื่นแต่เช้าตรู่มารอตักบาตรข้าวเหนียว การตักบาตรข้าวเหนียวเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตประจำวันของชาวเชียงคาน พระสงฆ์จะเดินบิณฑบาตในช่วงเช้า และชาวบ้านจะนำข้าวเหนียวมาถวาย การตักบาตรข้าวเหนียวมีความหมายคือการให้และการแบ่งปัน โดยเฉพาะข้าวเหนียวที่ถือเป็นอาหารหลักและมีคุณค่าทางจิตใจสำหรับชาวบ้านในพื้นที่
สิริสเนจังวัฏาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพระรัง
การเดินทางกลับบ้านหลังจากการที่เดินทางไกล เป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความรู้สึกและประสบการณ์ที่หลากหลาย ความทรงจำจากการเดินทางก็จะยังคงอยู่ในใจ เป็นแรงบันดาลใจที่จะนำไปใช้ชีวิตประจำวันต่อไป